วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังฟังหนึ่งนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดสองนะครับ แล้วก็ชุดสามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สอง หรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังพอตัวเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณวางแผนเป้าหมายให้เป็นครับแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสื่อนิดนึงรับรองดวงชะตาประจำวันนี้จะปังโคตรมากพอตัวอย่างน่าสนใจไปเลยนะคะตัวเองค่ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหม โดยรวมก็มีอะไรที่พอไปได้เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณอดทนทำงานหนักนิดนึงครับ แล้วก็รู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายให้แท้จริงของคุณให้เป็น แล้วก็ไม่เครียดง่ายนะครับแล้วดวงชะตาวันนี้จะปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับตัวเองค่ะ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สามมานะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่พอเด่นอยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าขอให้คุณ รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสื่อถึงนิดนึงครับ แล้วก็อย่าวิ่งเก่งและมีความผู้นำหน่อยเพราะเก่งออนไลน์นิดนึงรับรองดวงจะปังโคตรมากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่อาจารย์จะเรียนดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไปในสุดนะครับไปจะขออนุญาต ดีไปที่ ชุดที่หนึ่งในสุดนะครับเพราะอัตราเปิดไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะจ๊ะตัวเองค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับผมอาจารย์จีรพัชรกรหมอดูมิชินี่ สวัสดีครับ